สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ UNITOEY Review เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้หยกก็กลับมารีวิวอีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นการรีวิวน้ำหอมแล้วกันเนาะ เพราะว่า ห่างหายไปนานมากแบบไม่มีเวลาทำเลยนะคะ เพราะว่าอะไรหยกเป็นคนที่ชอบ F น้ำหอมนะคะ แต่เป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างจะหายากในประเทศไทย แล้วก็ไม่มีขายนะคะ ก็เลยไปต้องไป pre-order จากต่างประเทศนะคะ ซึ่งล่าสุดหยกก็ได้ pre-order นะคะน้ำหอมเนี่ยจากประเทศออสเตรเลียมา วันนี้จะมารีวิวน้ำหอมนะคะที่เป็นน้ำหอมของนักร้องชื่อดังนะคะทั้งสองคนแล้วก็เป็นน้ำหอมที่เกี่ยวกับขนมนะคะซึ่งถ้าใครเป็นทายขนมหวานเหมือนกันเนี่ยหยกบอกเลยนะคะว่าพลาดรีวิวนี้ไม่ได้เลยนะคะซึ่งวันนี้นะคะหยกก็จะรีวิวในส่วนของน้ำหอมสองยี่ห้อดังนะคะซึ่งเป็นน้ำหอมเขาเรียกได้ว่าเป็นน้ำหอมแบบที่ทุกคนต้องมีละกันสามัญประจำบ้านสำหรับสายขนมหวานนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกลิ่นใหม่ล่าสุดของพวกเขาทั้งคู่กันเลยตัวแรกที่เราจะรีวิวนะคะแน่นอนพูดไปปุ๊บทุกคนต้องรู้จักแน่นอนนั่นคือ Britney Fantasy นั่นเองนะคะแต่อันนี้เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะเพิ่ง launch ได้ประมาณสัก สองสาม เดือนได้แต่ว่าในไทยไม่มีขายนะคะอันนี้จะมีขายแค่ในต่างประเทศเท่านั้นเนาะซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมในไทยถึงไม่เอามาขายนะคะส่วนใหญ่ในไทยก็จะมีกลิ่น สามัญประจำบ้านอย่างกลิ่น Britney Fantasy รุ่น Original สีชมพูกับ Britney Fantasy Midnight ซึ่งเป็นกลิ่นขายดีของยี่ห้อนี้อยู่แล้ว ซึ่งจริงๆหยกคิดว่า Britney Fantasy ในกลุ่มของหลายๆกลิ่นที่ผ่านมาเนี่ยที่ launch ออกมาในหลายๆปีอ่ะมันมีกลิ่นบางกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบ โอ้ยเทียบเท่าน้ำหอมแพงเลยด้วยซ้ำนะแต่ว่าในไทยเอาเข้ามาน้อยมากแล้วก็แทบไม่มีขายเลยนะคะสมัยก่อนมีเยอะแต่ว่าด้วยความที่นิยมอะไรเงี้ยสมัยนี้ก็คงแบบไม่ค่อยมีคนนิยมมากเหมือนสมัยก่อนอะไรเงี้ยก็เลยเอามาแค่กลิ่น signature แต่กลิ่นนี้หยดตามหาจนได้นะคะนั่นคือ Britney Fantasy Candy นั่นเองนะคะจะบอกว่าเป็นกลิ่นที่แบบตอนที่เห็นภาพอะอยากได้มากๆเพราะเป็นคนที่ชอบขนม แล้วก็เป็นคนที่มีน้ำหอม Britney ของรุ่น Fantasy เนี่ยมีเป็นสิบขวดเลย มีเกือบทุกทุกคอลเลกชันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Britney Spears Original Midnight ที่ทุกคนต้องมีกันอยู่แล้วเนาะจะมีทั้งแบบ Intense มีแบบ รุ่นที่หายากอะไรเงี้ยก็ก็มีเหมือนกันแต่ว่าจะต้องมารีวิวกลิ่นนี้เพราะว่าเป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็เพิ่งได้มานะยบอกว่าเดี๋ยว pre-order ประมาณเกือบสองเดือนนะว่าจะได้อันนี้นะคะความพิเศษนั่นก็คือเป็นกลิ่นที่ launch ออกมาในปีนี้ละหนึ่ง สองคือขวดน่ารักมากคือขวด Britney Spears Fantasy เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าใครเห็นใครก็ต้องสามารถ remind ถึงได้เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบ เป็นลักษณะขวดแล้วก็เป็นกลิ่นที่เป็น signature มากคือถ้าหยได้กลิ่นใครฉีดเนี่ยหยรู้สึกว่าหยจำได้เลย remind ได้เลยว่านี่คือกลิ่น Britney เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับความพิเศษของกลิ่นนี้นั่นก็คือเป็นกลิ่นที่เป็นขนมนะคะเป็นขนมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่ากล่องสีชมพูขนาดนี้มันต้องหวานมากแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักกับ top note ของมันดีกว่านะคะกับ
เดี๋ยวเรามารู้จัก
Pyramid Perfume กันบ้างดีกว่านะว่า top note middle note แล้วก็ base note ของกลิ่น Britney Spears เนี่ยกลิ่นนี้มีอะไรกันบ้างนะคะแน่นอนว่า Top note ของมันนะคะ แน่นอนว่าจะต้องเป็น Bubble Gum นะคะ สตรอเบอรี่แล้วก็ส้ม ซึ่งมันเป็น candy ที่เป็น candy fruity นะคะ เป็น candy แบบแนวผลไม้นะคะ แน่นอนว่าอยู่ได้กลิ่นจริงๆ มันคือกลิ่น candy แล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่เนี่ยชัดมาก ส่วน Middle Note นะคะ จะเป็นกลิ่นของพวกกลิ่น floral นะคะ ก็จะมีพวก Jasmine Sambac นะคะ Lily แล้วก็มีกลิ่นของพวกดอกชบานะคะ อันนี้ก็ก็เป็นกลิ่นที่แบบไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่ แต่ว่า base note เนี่ยชัดมากที่สุดสำหรับในไลน์ของแฟนตาซีทั้งหมดเนี่ย ถ้าใครเป็นแฟนคลับเหมือนโยนะ ก็จะรู้ว่าน้ำหอม Britney Fantasy เกือบทุกกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นของ base ของพวก musk cedarwood แล้วก็คัพเค้กคือคัพเค้กเนี่ยเป็นแบบตัวตายตัวแทนเลย เพราะว่าในกลิ่นของ original เนี่ยจะเป็นกลิ่นของ white chocolate แล้วก็คัพเค้กแล้วก็วานิลาต่างๆ คือจะบอกว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับของ Britney เนี่ยจะบอกเลยว่ากลิ่นของกลุ่มของ line Fantasy อะยังไงก็แล้วแต่จะต้องเป็น base ที่เหมือนกัน อันนี้คือจะบอกข้อเสียดีไหม คือสำหรับใครที่มี Britney Fantasy อยู่แล้วเนี่ย จะบอกว่าหลายๆกลิ่นในของใน line Fantasy ทั้งหมดอะกลิ่นมันจะใกล้เคียงกันมากๆ ฉะนั้นถ้าเวลาจะซื้อน้ำหอมกลุ่มไลน์เนี้ย อยู่แนะนำว่าคือต้องทดลองดมก่อน แต่สำหรับโยคือโยโยไม่โยไม่โยไม่แคร์เพราะว่ามันเป็นน้ำหอมที่เราชอบนักร้องด้วย แล้วก็ชอบของในไลน์ของอยากสะสมด้วย ก็เลยไม่ค่อยเครียดกับกับการที่กลิ่นจะคล้ายกัน แต่บอกจริงๆว่ามันมีความคล้ายกันสูง ฉะนั้นก็เลือกดีๆแล้วกันนะคะ อาจจะยากหน่อยเพราะว่ากลิ่นเนี้ยมันไม่มีในไทย แต่ว่าอยากจะบอกว่า ถ้าใครชอบกลิ่นที่เป็นแนวขนม แล้วก็เป็นแนวที่ไม่เหมือนแฟนตาซีตัวอื่น อันนี้แอบพูด เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยเหมือน ด้วยความที่กลิ่นของรุ่นเนี้ยมันเป็น อี ดี ที เนาะ มันไม่ใช่เข้มข้นเหมือน อี ดี พี แบบรุ่นพี่อะไรเงี้ย แต่มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะมีความอ่อนกว่ารุ่นปกตินะคะ ส่วนในตัวขวดเนี่ยอยากจะบอกเลยว่ามันแบบสวยมาก มีการไล่เป็นชมพูอ่อนลงมาเป็นชมพูเข้มนะคะ จะบอกว่าขวดอะมันก็กินขาดอยู่แล้ว ถ้าใครเป็นแฟนคลับ Britney นะ ยังไงก็ต้องซื้อเพราะขวด บางคนมันซื้อเพราะขวดจริงๆนะ ซึ่งหยกก็เป็น ซึ่งอยากจะบอกว่ากลิ่นนะคะ สเปรย์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบกลิ่นเนี้ยอย่างแรกเลยอะกลิ่น bubble gum อะชนะแบบเลิศเลย เป็นกลิ่นที่ยังไงก็คือได้ชัดมาก แล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นของแบบ floral ก็มีหน่อยๆ แต่จะได้กลิ่นของพวกแบบ musk cedarwood อะไรประมาณเนี้ยตามมา ซึ่งอาจจะได้กลิ่นดอกไม้พวกลิลลี่ จัสมินจางๆมากๆ แต่ว่าจะได้กลิ่นของ bubble gum อะชนะเลิศเลย แล้วก็เป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าดีมาก สำหรับการติดทนนะคะ สำหรับโยลองฉีดแล้วการการทำงานในห้องแอร์ไม่รบกวนใครเลยนะคะ ไม่หมายความว่าไม่ค่อนข้างจะรบกวนใคร สำหรับใครที่concern เรื่องว่า Britney Spears เนี่ยจะฉีดแล้วเนี่ยกระทบกับคนอื่น เพราะว่าอย่างรุ่น Fantasy หรือว่ารุ่น Fantasy Intense สำหรับคนที่ฉีดแล้วเขาไม่ชอบกลิ่นหวานหรือกลิ่นแบบวานิลาที่แสนเวียนหัวอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ชอบ Britney กันเลย ซึ่ง สำหรับอันเนี้ยไม่เป็น หลายคนบอกว่าหอมมาก แบบหอมแบบ แบบเป็นมิตรต่อผู้อื่น คือสำหรับสายหวานเดี๋ยวเข้าใจนะ คือหวานที่มัน intense มากๆเนี่ย มันจะรบกวนผู้อื่น แต่สำหรับอันเนี้ยไม่เป็น รับประกันเลยว่าไม่เป็น เพราะมันอ่อนมาก แล้วมันก็คือดีแบบ ยิ่งอยู่ในห้องแอร์มันจะฟุ้งอ่อนๆ คือการกระจายตัวต้องยอมรับว่าไม่ได้ดีเท่ากับรุ่นพี่อย่างแฟนตาซีอยู่แล้ว เพราะนั้นมันติดทนแบบมหาศาลเลย แต่อันเนี้ยคือติดทนอะประมาณ สี่ ชั่วโมง จากการฉีดเสื้อนะคะ แล้วก็ฉีดแบบบริเวณแบบผิวหนังอะไรเงี้ย ก็อยู่ได้ประมาณสักสี่ชั่วโมง หลังจากนั้นมันหายไปเลยนะ คือไม่ติดเสื้อผ้าไม่ติดอะไรทั้งนั้นด้วยความที่มันเป็น อี ดี ที นะสำหรับใครที่ชอบน้ำหอมอ่อนๆ ซ้ำได้ระหว่างวันกับการทำงานออฟฟิศประมาณแบบ สี่ถึงแปด ชั่วโมงแล้วก็กลับบ้านอะไรเงี้ยค่ะ สามารถซ้ำได้สักครั้งหนึ่งหรือว่าอาจจะซ้ำไปตอนไปปาร์ตี้หรืออย่างเงี้ย อันเนี้ยพอได้ คือสำหรับการที่แบบต้องอยู่นานๆเกิน สิบสอง ชั่วโมงอ่ะ อาจจะต้องแบบซ้ำอะระหว่างวันหรืออาจจะไม่เหมาะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ได้ติดขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าสำหรับหยกคือมันเป็นน้ำหอมที่เป็นตัวเลือกสำหรับใครที่ชอบสายหวานสายขนม แล้วต้องการที่ไม่รบกวนผู้อื่นมาก อันเนี้ย เหมาะสมเลย เพราะว่ามันดีมากๆ นอกจากขวดสวยแล้วมันเป็นอะไรที่น่าสะสมราคาก็ไม่แพง ซึ่งตอนที่หยกพรีมามันอยู่ที่ประมาณแบบพัน พันกว่าบาท ซึ่งมันก็ไม่ได้แบบราคาแพงเลย นะคะสำหรับใครที่แบบอยากจะลอง pre-order ก็ลองหาร้านดีๆดูแล้วกันนะคะ ซึ่งเอ่อ ต้องระวังของปลอมด้วยเพราะว่าของปลอมมันก็เยอะนะ Britney นะพวกน้ำหอมแบบสายแบบน้ำหอมแขกน้ำหอมแบบ ต่างๆที่เขาว่าเป็นเกรดสิงคโปร์เป็นเกรดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางทีเราต้องระวัง คือบางทีมันอาจจะเป็นขวดแท้แต่ว่าน้ำหอมข้างในมันไม่ได้แท้อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงอันนี้หยดเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นของแท้แน่นอน แล้วก็ เอ่อด้วยความที่เราเป็นแฟน Britney มานานอะต่อให้ไม่ไม่ให้เคยดมนะ แต่เรารู้เลยว่าอันไหนมันเป็นของจริงอะไรเงี้ยอืม อันนี้ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยนะคะ เป็นน้ำหอมที่ เราชอบมากๆ รักมากนะคะสำหรับแฟน Britney ไม่ควรพลาดจริงๆสำหรับตัวต่อมานะคะ เป็นนักร้องที่โยชอบมากและเป็นนักร้องรุ่นใหม่นะคะนั่นคือเอ่อ Sabrina Carpenter นั่นเองนะคะแน่นอนว่าในสายของ Sabrina Carpenter เนี่ยจะต้องจำรูปลักษณ์ของน้ำหอมได้แน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นน้ำหอมที่เป็นลายของ Sweet Tooth นะคะที่จะเป็นคล้ายๆกับช็อกโกแลตบาร์นะคะน่ารักมากๆอันนี้แบบรัก packaging มากมันเหมือนขนมมากเลยอะคืออันนี้นะคะเป็นลายของ Sweet Tooth ที่มันจะมี สาม กลิ่นด้วยกันเนาะจะมีกลิ่น original ที่เป็นสีชมพู สีน้ำตาล แล้วก็รุ่นใหม่ก็จะเป็นสีแดงนะคะแต่ว่าโยเนี่ยรู้สึกว่าชอบกลิ่นที่มันเป็นช็อกโกแลตมากๆ อยากจะลองดู ก็เลยเลือกเป็นกลิ่นของอ่า Chocolate Dream นะคะ เป็น Caramel Dream เนาะเป็นเป็นลายของสีน้ำตาล ซึ่งเอ่ออันเนี้ยมันจะมีความหอมช็อกโกแลตแล้วก็มีความหอมคาราเมลมากๆนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นน้ำหอมที่มีmain course เป็น sweet เหมือนกับรุ่นของ Britney เลยนะคะ แล้วก็จะมีความคาราเมลวานิลา warm spicy หน่อยๆ มี powdery woody แล้วก็ almond แล้วก็ balsamic นะคะ ซึ่ง เรารู้สึกว่าการไล่ของ main course ของอันเนี้ยมีความซับซ้อนแล้วเป็นน้ำหอมที่รู้สึกว่าเราชอบมีความ warm spicy หน่อยๆเนี่ย อันนี้น่าสนใจมาก ก็เลยเลือกซื้อมานะคะ ซึ่งขนาดของเอ่อขวดใหญ่สุดของตัว อ่า Sweet Tooth เนี่ยก็คือ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ อันนี้ก็ pre-order มาพร้อมกับ Britney เลยนะคะ ก็จะประมาณพันกว่าบาทเหมือนกัน ราคาถูกมาก แต่ว่าต้องแลกมาด้วยการที่รอเป็นเดือนนะคะ ซึ่งในไทยไม่มีขาย ในไทยไม่มีขายนะคะ ซึ่งดูมาหลายครั้งมาก มันไม่เอาเข้ามาสักทีนึง ก็เลยแบบต้องตัดสินใจในการ pre-order นะคะ ซึ่งสองขวดก็ถึงจะบอกว่าหลักพัน แต่ไม่บอกว่าพันเท่าไหร่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปคำนวณกันดูเอง ซึ่งก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะบอกราคาในต่างประเทศแล้วกันว่ามันเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจ เพราะมันเกี่ยวกับค่าเงินด้วยว่าแบบเรา pre-order มานะตอนนั้นนะราคามันเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งจะบอก top note ของในตัวนี้ก่อนเลยนะคะ Sweet Tooth เนาะ ซึ่ง Pyramid Perfume เนี่ยเขาก็บอกไว้ว่ากลิ่นเนี่ยแน่นอนว่าจะมีความหวานของ Sugar Almond Milk Orange นะคะ Freesia Lemon ซึ่งได้กลิ่นครั้งแรกมาก็ช็อกโกแลตเลย Top Note อยู่แทบไม่ได้กลิ่นเลยนะ ขอสารขอสารภาพเลย ซึ่ง Middle Note เนี่ยแน่นอนว่าเป็นกลิ่นที่ชัดที่สุดนั่นคือกลิ่น dark chocolate นะคะ แล้วก็มีวานิลา ออคิด แล้วก็ดอกส้มนะคะ Orange Blossom เนาะ ซึ่ง Base Note แน่นอนว่าอยู่ได้กลิ่นเหมือนกันนะ นั่นคือคาราเมลนะคะ แล้วก็มีกลิ่นพวกพิมเสนด้วยนะ กลิ่นมัสกลิ่น amber แล้วก็ cedarwood นะคะ ซึ่งถ้าใจพูดเลยอะคือได้กลิ่น dark chocolate แล้วก็มีความ warm spicy หน่อยๆ cedarwood ได้กลิ่น แต่พวกส้ม พวกเลมอนอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้กลิ่นนะเอาเอามีความกลิ่น almond milk อะเหมือนจะได้กลิ่นหน่อยๆนะคะ ซึ่งไม่ต้อง concern เลยเพราะว่ามันหอมมาก เอาจริงๆอะแค่แพ็กเกจอะเห็นไหม แพ็กเกจมันน่ารักมาก เหมือนกำลังนั่งถือช็อกโกแลตบาร์อยู่เลยอะเราก็แกะออกมาอย่างเงี้ยเฮ้ยคือมันน่ารักมาก คือถ้าใครซื้อด้วยแพ็กเกจของตัวเอ่อ Sabrina Carpenter เนี่ยก็บอกเลยว่า แค่นี้ก็ก็พอใจแล้วอะคือจริงๆ นอกจากเพลงของ Sabrina แล้วเนี่ยน้ำหอมเขาทำก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าอยากจะบอกข้อเสีย ซึ่งได้ทดลองใช้แล้ว แล้วก็หลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ในรีวิวต่างประเทศก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน กลิ่นมันดีจริงๆ อันนี้แล้วกัน กลิ่นมันหอมมากเดี๋ยวบอกเลยเป็นกลิ่นที่โยชอบมากอะซึ่งหยกอะเคยมีกลิ่นน้ำหอมแบบนี้อันหนึ่ง ซึ่งเป็นของ Britney Spears นั่นคือ Britney Spears Private Show แต่ว่าไอ้รุ่น Private Show มันจะเป็นกลิ่นกาแฟ กาแฟ Whipping Cream Caramel ซึ่งแบบโคตรหอมอะแต่เดี๋ยวนี้มันหาซื้อยากมาก อันเนี้ยคล้ายๆกัน แต่มันมีความดาร์กช็อกโกแลตมากกว่าหน่อย แต่ว่าตามหลังด้วยวานิลา แล้วก็กลิ่นแบบเหมือนพวกวิปครีมอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกันมาก warm spicy หน่อยๆ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นน้ำหอมที่หนูชอบมาก แต่เชื่อไหม จะพูดเลยแล้วกันข้อเสียของอันเนี้ย แล้วก็รุ่นก่อนๆของ Sabrina Carpenter ที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือความติดทนนาน ซึ่งมันเป็น อี ดี พี มันควรจะติดประมาณ สี่ ชั่วโมงอัพซึ่งอันเนี้ย สอง ชั่วโมงก็ตายแล้ว มันต้องฉีดซ้ำจำนวนเยอะมากๆ เพื่อที่จะให้มันฟุ้งกระจายแล้วก็ได้กลิ่น ซึ่งสำหรับอยู่ลองไปฉีดไปทำงานนะโอเค ต้องดมใกล้มากๆถึงจะได้กลิ่น ซึ่งการฟุ้งกระจายอะไม่ค่อยดี แต่เรารู้สึกว่าเราชอบฉีดเพราะมันเป็นกลิ่นที่แบบ aromatic ของเรามากอะเพราะเป็นกลิ่นที่เราชอบเป็นกลิ่นขนมแบบแนวช็อกโกแลตแนวแนว spicy แนว warm แนวแบบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันทำได้ดีมากในด้านของกลิ่นแต่มันทำได้ดีไม่ค่อยได้ในด้านของแบบการติดทนนานอะ อันนี้คือเสียใจมากคือแบบเอาตรงๆนะ คือต้องฉีดแบบประมาณเนี้ย โอเคอย่างเงี้ยได้กลิ่นแต่พอสักพักหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอะกลิ่นที่เราได้กลิ่นตอนเนี้ยมันหายไปหมดเลย หายชนิดที่ว่ายูต้องฉีดซ้ำแบบขั้นสุดถึงแบบสองชั่วโมง อย่างต่ำคุณต้องหยิบขึ้นมาฉีดอะคือมันน่าเสียดายมากเพราะน้ำหอมมันจะหมดไวใช่ไหม คือน่าเสียดายมากเพราะมันเป็นกลิ่นที่ดีมากๆนะคะเป็นกลิ่นที่แบบ โอ๊ย เป็นกลิ่นที่แบบเรารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ดีมากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่เรารู้สึกว่าควรจะมีสะสมไว้สำหรับในหนึ่งชอบนักร้องสองชอบความเป็นกลิ่นขนมอะกลิ่นคาราเมลกลิ่นช็อกโกแลตอย่างเงี้ย อันนี้มันมี taste มากเลยนะไม่ใช่กลิ่นแบบช็อกโกแลตบ้านๆช็อกโกแลตโง่ๆที่แบบ ไม่มีประสิทธิภาพกลิ่นแบบเหมือนตะโกนว่าเอ้ยช็อกโกแลตช็อกโกแลตอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันมีความไล่ระดับ มีความแบบเหมือนเครื่องดื่มใน Starbucks แล้วแบบเราได้กลิ่นเขาตอนเขากำลังทำอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นกลิ่นแบบนั้นเลยอะแต่มันคือข้อเสียคือมัน มันต้องฉีดซ้ำเยอะๆนะคะอันนี้ไว้พิจารณากันเอาเองซึ่งในไลน์ของที่โยยกมาในวันนี้ของน้ำหอมของนักร้องยี่เอ่อยี่ห้อดังนะคะทั้งสองยี่ห้อเนี้ยโยมองว่ามันราคาไม่แพงซึ่งมันก็สมเหตุสมผลกับการที่แบบเออกลิ่นมันอาจจะดูวัยรุ่นไปหน่อยอาจจะดูไม่ไม่ formal มากแต่สำหรับการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าสองกลิ่นเนี้ยมันคือกลิ่นที่หนึ่งยูสามารถฉีดไปทำงานได้ยูสามารถฉีดไปเรียนได้คือสองกลิ่นเนี้ยยังไงมันก็ ชนะเลิศอยู่แล้ว เหมาะสำหรับ everyday look หยดเลือกให้เลยจะไปกลางคืนกลางวันซึ่งมันไม่รบกวนใครอ่ะมันลบไม่รบกวนใครขนาดขั้นสุดเลยแต่ถ้าใครที่อยู่ในห้องแอร์หรือว่ามันจะยืดอายุน้ำหอมแบบให้มันกลิ่นฟุ้งกระจายได้ดีมากขึ้นซึ่งก็แล้วแต่คนละกันว่าเราจะเลือกอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะซึ่งหยกก็รู้สึกแบบ พูดแบบหมดเปลือกเลยแบบเพื่อนช่วยเพื่อนมากเพราะว่าเป็นน้ำหอมที่เราอ่ะได้มาโดยที่เราอ่ะยอมรับว่าไม่ test กลิ่นเลยแต่ด้วยความที่ ดมน้ำหอมมาเยอะแล้วก็เป็นสายน้ำหอมสายขนมอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นมันก็น่าจะไม่ไกลกับสิ่งที่เราอ่ะเคยได้ดมมาหรือเคยได้ใช้มา ซึ่งมันก็จริง แล้วก็ไม่ผิดหวังกับการที่ซื้อสองอันนี้มา หนึ่ง ราคามันไม่ได้แพงมากขนาดนั้น เราสามารถซื้อได้ แล้วก็ใช้ความอดทนรอหน่อย เพราะเป็นน้ำหอมที่มันไม่มีในไทย แล้วมันต้อง pre-order มา มันใช้เวลานานมากหลายเดือน ซึ่งมันก็คุ้มนะคะ แล้วก็เหมาะกับการที่เป็นของขวัญให้กับหลาย ๆ คนได้ ซึ่งสำหรับใครที่แบบเป็น beginner เนาะในการแบบสะสมน้ำหอม อยากจะลองเล่นน้ำหอมที่มันเป็นแบรนด์ แต่ว่ามันไม่ได้แพงมากอะ สองกลิ่นเนี้ยมันเหมาะสมมาก แล้วมันจูงใจ มัน convince คนได้ง่ายมาก เพราะ หนึ่ง มันเป็นน้ำหอมของนักร้องที่เราชื่นชอบอย่างแบบ Sabrina หรือว่า Britney Spears ซึ่งมันเป็นแบบ legend อยู่แล้วอะค่ะ นอกจากเขาทำน้ำหอมได้ดีแล้วอะ ราคามันก็เป็นมิตร แล้วก็ขวดมันก็น่ารัก มันน่าสะสมนะคะ หยกก็เลยมองว่ามันคุ้มค่าต่อการแบบลงทุนมาก ๆ นะคะ และกลิ่นก็โอเค เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะหยกก็ขอตัวนะคะ ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าได้น้ำหอมหรือว่า accessory นู่นนี่นั่นนะคะ จะมารีวิวกันใหม่เนาะ เพราะว่าหายไปค่อนข้างจะหลายครั้งมาก แต่วันนี้ก็ได้กลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วย วันนี้บ๊ายบาย